ดุย ดะดะดุย ดุย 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 อะหยังไก่ปุ้น อ๋อ โต๊ะแตงโมน่ะ
โต๊ะสตรอเบอรี่
อ๋อ โต๊ะสตรอเบอรี่ มีโต๊ะแตงโมตวยกา
มีโต๊ะแตงโมตวย
ผมกิ๋นอะหยังครับ
กิ๋นขนมครับ
กิ๋นขนมครับ ขนมอะไร
ขนมสตรอเบอรี่
ขนมสตรอเบอรี่ อร่อยก่อครับ
อร่อย
อร่อยมากๆ ก่อ
อร่อย
อร่อย ต๋อนนี้เฮาอยู่ไหนนี่
อยู่โรงเรียนปี้หวา
อยู่โรงเรียนปี้หวา มารอฮับปี้หวา แต่วันนี้ใส่ชุดอะไรนี่
ใส่ชุดพื้นเมือง
ใส่ชุดพื้นเมือง โอ้ ฮู้จักเหีย นี่เป๋นอะหยังบ่ฮู้ ขี้ยางต้นไม้ก้า แต่ขี้ยางต้นไม้ แต่อันนี้สนามโรงเรียนปี้หวา ปี้หวายังบ่เลิกเตื้อ ปี้หวาเลิก 3 โมงเกิ่ง รออีก 20 นาที หมูไวท์เลิกก่อน อ่ะ อร่อยไหม เอ้า ไม่อร่อย โอ้ย มาตีแม่ทำไม อยู่ดีๆ ครับ
แม่ปี้โทรศัพท์แบบนี้
แม่ปี้โทรศัพท์แบบนี้ ยิ้มหล่อๆ ก่อน
แม่ ยิ้มแล้ว
ยิ้มแล้ว บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย
ผมชื่อน้องอะไรนะครับ
ปิยะพัฒน์ สุธรรมาครับ
ชื่อเล่นชื่อน้องอะไรครับ
ตู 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 ปิยะพัฒน์
สุ
สุธรรมา
ชื่อเล่นก็ต้องบอกชื่อน้องไวท์ครับ
สุ
ชื่อไวท์ครับ ชื่อเล่นน้องไวท์ครับ ชื่อจริงเด็กชายปิยพัฒน์ สุธรรมา ชื่อเล่นไวท์ครับ ชื่อไวท์ครับ ชื่อหมูไวท์ครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ยิ้มหวาน ปิ๊กละบ่ ปิ๊กละบ่ ปิ๊กละบ่ครับ ปิ๊กละบ่ ปิ๊กบ้านละบ่ ไหน ไหนเต้นอย่างไร ท่าอะไรเนี่ยฮะ ดุยดะดะดุยดะดะดุยดุยดุยดะดะดุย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  ไปเอากระเป๋ามาจะปิ๊กแล้วแล้ว ดึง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 จะได้ดึงดึงดึงหมูไวท์จะทำอะไรก็ ทำอาหารครับ ไหน โอ้ ตะกร้าทำอาหารใหม่ แล้วกระทะหายไปไหนลูก กระทะ กระทะหายไปไหนครับ กระทะออกมาให้แม่ดูหน่อยครับ โอ้ เราไปซื้อของเล่นมา ของเล่นอันละชุดละ 20 บาท มีอะไร มีตะหลิวด้วยครับ อ๋อ ทอดไข่ดาว เออ ทอดไข่แดงสีแดงๆ นี่ ผลไม้ มีผลไม้อะไรบ้างครับ โอ้ เทเลยเหรอ โอ้โห โอ้โห 20 บาทได้ตั้งห้าลูกแน่ อ๋อ มีสับปะรด มีกล้วย มีอะไร ลูกพีช สตรอเบอรี่ แอปเปิ้ล รู้จักด้วย เอาทอดกับไข่ดาวได้ไหมครับ ไม่ได้เหรอ ต้องล้างให้สะอาดแล้วก็กินใช่ไหม กินสดๆ ใช่ไหมครับ ครับ เลิกเรียนมาก็เติมพลังด้วยอาหารเช้า ซีเรียลใส่นมโรงเรียน เราก็ราดนมข้นนิดนึงนะคะ บ๊ายบาย ยิ้มหวานหน่อยค่ะ <laughs>